พยายามนึกพุทโธไว้ตลอดเวลา อย่าไปปล่อยพุทโธ นึกให้มันถี่เข้าไปถี่เข้าไปถี่เข้าไปให้จิตมันตั้งมั่นให้ได้ ถ้าจิตมันตั้งมั่นได้แล้วมันก็จะ ไม่มีหรอก เรื่องไประแวงสงสัยไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นมันเป็นเรื่อง อุปทานของเราเกิดขึ้นจากตัวของเราเอง อุปทานในเรื่องโน้นเรื่องนี้เพราะเราไม่เคยมาอยู่ป่า เราไม่เคยไปที่ไหนตัวที่ไหน โอ้ยอาตมาไปเดินป่าไป ปีหนึ่งแปด อาตมาเป็นองค์แรกที่เดินตัด ถ้ำพระภูวัว เดินตัดเขาลงไปที่สแนนได้ที่หมู่บ้านซัมบอนได้ แล้วพอเดินตัดเขาไปได้แล้วบัดนี้ก็ โอ้ยกว่าจะออกจากหุบเขาได้แทบตาย จนได้ทิ้งแผนที่ ทิ้งเข็มทิศ ตอนที่เดินทางอยู่ในป่า มันหลงทางแล้วมันวนกลับมาที่เดิมไม่ไม่รู้มันเป็นยังไง มันลักต้นยางใหญ่ ต้นยางต้นนั้นใหญ่ สิบสองวาของเราเราไปวารอบดู รอบต้นยาง ต้นยางต้นนั้นสิบสองวา วาลาไปห้าหกรอบ ต้องเขียน เขียนขีดแล้วก็เขียนเลข นับไปเรื่อยอ้อมต้นไม้ต้นนั้น สิบสองวา นั่งอยู่ที่นั่น ครึ่งชั่วโมงได้ไหม เดินป่าเราไม่เคยนั่งเราไปนั่งตรงนั้น เห็นแล้วมันอัศจรรย์ ต้นไม้ต้นนั้นมันทำไมมันมหึมาขนาดนี้ วัดเราขึ้นไป มันจะสูงขนาดหลอดไฟนี่ หลอดไฟหัวเสา จากโคนมันจากมันเป็นจอมปลวกขึ้นไป ไอ้ที่เปลือกมันร่วงลงมา มันจะสูงขนาดนี้ แล้วก็เดินขึ้นไปแล้วก็ไปวา มันไป สิบสองวา แล้วก็เฮ้ยมันใช่หรือ มันเที่ยวที่สองมาเนี่ยต้องเขียนเป็นเลข เฮ้ยมันใช่หรือ ไม่ใช่เราเขียนเลขผิดนะ สามรอบมั้ง ยังได้สิบสองวาเท่าเดิม ต้นยางใหญ่ ไปนั่งอยู่ที่นั่นก็วางเข็มทิศวางแผนที่เดิน เพื่อจะตัดลงไปบ้านสมบอน เดือนมีนาปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เดินออกจากถ้ำพระ อยู่ถ้ำพระนี่ ช่วงต้นเดือน โยมเข้าไปส่งแล้วก็มีกล้วยหวีหนึ่งไปให้ กล้วยหอม เอาไปไว้แต่มันเขียวๆอยู่นี่นะ จนกระทั่งว่ามันเหลืองแล้วก็ดำยังไม่มีคนมาประเคนให้ คนบ้านบางบาทคนบ้าน คนบ้านทำพระคนบ้านไอ้ โนนสว่าง เราบอกให้มาประเคนของให้เราน้อย ไม่ว่าง ผมก็มาอยู่ใหม่โอ้โหพวกนี้ ทำไมมันโหดร้ายขนาดนี้ <coughs> มีกล้วยหวีเดียวก็ไม่ได้ฉันจนดำ จนเปลือกมันดำ มันวางอยู่กลางแจ้ง พอปลายเดือนมีนาเราก็เลย ใครจะอยู่ก็อยู่เถอะไอ้พวกบ้านไอ้พวกนี้โนนสว่างเสวิงนี่เราก็ว่ามันเป็นบ้านโนนสมืด ไม่ใช่เป็นบ้านโนนสว่างเราหนี เราจะไปทำงานให้ท่านอาจารย์จวน ไปสำรวจถ้ำสแนน พอเสร็จแล้ว เราก็เดินตัดภูเขาไป บนหลังถ้ำพระนี่จะมีภูเขาสองลูก อันหนึ่งภูเมยอันหนึ่งภูไม่ซอด เราจะต้องเดินตัดร่องนี้ให้ได้ ตามแผนที่ สามรอบกว่าจะเดินออกจากตรงต้นยางใหญ่นั้นได้ ต้องเผาแผนที่ทิ้งต้องทุบเข็มทิศทิ้ง เอาสันมีดทุบเข็มทิศแล้วก็เผาไปด้วยกันกับแผนที่ วันนี้ก็นั่งภาวนา กำหนดทิศที่จะออกจากหุบนี้ มันก็เลยได้แนวต้นไม้ก็เดิน เดินตามแนวต้นไม้ เดินไปอีกสามชั่วโมงกว่าๆถึงได้ไปเห็นรอยคน รอยคนที่เขาไปตักน้ำมันยางเขาไป ขุดน้ำมันยาง แล้ววันนี้เราก็เดินตามรอยเขาไป ถึงทะลุลงไปที่ บ้านซัมบอน ไปถึงสำบอนมัน สี่โมงกว่ามันยังไม่มืดเดินต่อไป เดินต่อไปถึงบ้านหนองเล็บแมวก็ยังไม่มืด ถามเขาว่าบ้านนี้ มีวัดมีอะไรไหมบอกไม่มีบ้านนี้พวกผมเป็นคริสต์หมดเออ เดินผ่านบ้านหนองเล็บแมวไปอีกเดินผ่านไปอีก คืนนั้นเดินไปจนถึงตีสองถึงได้หยุด เดินตั้งแต่เก้าโมงกว่านั่งตรงที่วัดต้นยางนั่น น้ำเนื้อไม่อาบนะ หมาเห่าเขาก็เลยถามว่ามันเป็นอะไร เราจุด โคมไฟเดิน เดินกลางคืน โอ้เราเป็นพระเราเดินมาจากถ้ำพระภูวัวนู่น เราจะไปถ้ำสแนน เขาบอกว่าโอ้จากนี้ไปถ้ำสแนนอีกไกล เราก็ ถ้างั้นนิมนต์หลวงพ่อมาแวะพักที่นี่ก่อน ผมมียุ้งข้าวแต่ยังไม่ได้ใส่ยุ้งข้าวหรอกมันทำยุ้งข้าวไว้มุงหลังคาไว้อย่างเดียว กับปูพื้นไว้ มาแวะนอนนี้ก็ได้นอนยุ้งข้าวผมก็ได้ ก็เลยไปนอนยุ้งข้าว น้ำเนิ้มไม่อาบนะ ตอนเช้าว่าจะไปบิณฑบาตก็มีบ้านหลังเดียวบ้านหลังนั้นหลังเดียว พอเขาก็จัด อาหารถวายแล้วก็ เดินต่อ ไปบ้านยางเรียน ก็ไปถ้ำฝุ่นก่อน พอไปพักอยู่ถ้ำฝุ่นแล้วก็ ดูท่าทางมันไม่สนุก ก็เลยไปต่อ มันมีเรื่องพิเรนพิเรน ก็เลยไม่พักอยู่ถ้ำฝุ่น ไปต่อบ้านยางแดงบ้านยางเรียน พอไปถึงบ้านยางแดงบ้านยางเรียนมันมืด อันนั้นก็เลยเขาบอกว่าหลวงพ่อไปนอนอยู่แถวเนี้ยทางขึ้นถ้ำสแนน แล้วก็ตอนเช้าก็ลงมาบิณฑบาตซะก่อนแล้ววันรุ่งขึ้นมาพวกผมจะขึ้นไปส่งที่ถ้ำสแนนนั้น ไปถึงมันมืดแล้วก็ เดินไปมันมืด ก็จัดที่นอนกอไผ่ กอไผ่มันกอใหญ่กอไผ่หนามนี่แหละ มันคึ้ม แล้วก็นอน เราก็เข้าไปนอนทางในป่า กอมันใหญ่ใหญ่กว่ากอนี้อีก ใหญ่กว่ากอหน้ากุฏิเวียดนามอีก ไปถึงมันสามสี่ทุ่ม พอเราอาบน้ำเสร็จแล้วเราก็ถึงเดินทางต่อขึ้นไป ตอนตีหนึ่งกว่าๆอะไรเกิดขึ้นมา โอ้โหเราลุกทั้งยืนเลย รู้จักไหมอะไรไก่มันตบปีกปับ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 เท่านั้นแหละโอ้โห ลุกขึ้นมาทั้งยืนว่ามันเสียงอะไร โอ้ พอมันขันออกมาแอกแดงปะโถ ตบปีกปับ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  เราไม่รู้จักว่ามันเป็นเสียงอะไรมันอะไร พอมันดังปับแรกนี่เราลุกขึ้นมาทั้งยืนเลยว่ามันเสียงอะไร พอมันขันออกมาแอกกระแดแอกตัวนี้โอ้โห มึง พอเราเดินทางมันยังนอนไม่หลับเราก็นอนไม่หลับ สี่ห้าทุ่มเราก็ยังไม่ได้นอนตีหนึ่งก็ยังไม่นอน เราก็นอนพิจารณาที่เราเดินทางมา เราก็ทบทวนเส้นทางทบทวนอะไรต่ออะไรมา ที่เราหลุดออกจากป่าตรงนั้นได้มหัศจรรย์ เขาเดินกันไม่รู้กี่รอบแล้วนะพระเณรที่เดินกันตรง บางองค์ก็สามคืนห้าคืนยังไม่ทะลุ เรานี่เป็นคนแรกที่เดินทะลุคืนเดียววันเดียว ภายหลังมาก็มาเล่าถวายอาจารย์จวน หลังจากไปสำรวจทำสแนนให้แล้ว ปลายเมษาพฤษภาแล้วมั้งถึงมา ท่านอาจารย์จวนแล้วก็ไปเล่าถวายท่าน ฉะนั้นการเราไปอยู่ในที่ใหม่มันเป็นเรื่องธรรมดา ความระแวงความสงสัย ในที่ใหม่ที่เราไปมันต้องตั้งสติไว้ตลอดเวลา เราจะใช้คำบริกรรมภาวนาเราก็ใช้คำบริกรรมภาวนาให้มันถี่เข้าไปถี่เข้าไป ให้จิตมันสงบขาดจากมิติธรรมดา ไปอยู่อีกมิติหนึ่ง มันจะเกิดอุคคหานิมิตหรือปฏิภาคนิมิต อุคคหานิมิตก็คือรูปภาพต่างๆที่เราเคยพบเคยเห็นมา หรือเรื่องเกี่ยวข้องกับวิญญาณต่างๆนี่เป็นเรื่องของธรรมดาของผู้ปฏิบัติ เราก็ข้ามอารมณ์ไอ้นั้นไป สู่ความสงบของใจ วางอารมณ์นั้นลงไป มันจะเกิดอุคคหานิมิตขึ้นมาหรือปฏิภาคนิมิตขึ้นมา ถ้าเป็นปฏิภาคนิมิตมันก็จะเป็นร่างกายของเรา มันจะเห็นเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ อากาศธาตุวิญญาณธาตุหรือมันจะเห็นเป็นอาการต่างๆเป็นผมเป็นขนเป็นเล็บเป็นฟันเป็นหนัง เป็นเนื้อเป็นเอ็นเป็นกระดูกเป็นเยื่อในกระดูก หรือมันเห็นอะไร เราก็วางอารมณ์มันนั้น เข้าไปสู่ความสงบ ที่เรียกว่าอัปปนาสมาธิ มันจะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ขึ้นมาเลย ขาดจากอารมณ์ภายนอก เหลือแต่ความรู้อันเดียว มันจะเกิดความเย็นความสบายไม่เคยพบเคยเห็นมาในโลกมนุษย์ แต่มันเกิดขึ้นมาที่ใจของเรา เสร็จแล้วเราอยู่ในอัปปนาสมาธินั้นชั่วระยะหนึ่ง แล้วก็ถอยออกมาพิจารณาร่างกายของเราเนี่ย เอาร่างกายนี่เป็นสนามรบ พิจารณาจนละลายลงไปเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟ หรือเป็นอาการต่างๆถึงแม้มันเป็นอาการต่างๆมันก็ต้องสลายลงไป เป็นธรรมชาติเดิมของมัน แล้วก็เดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังอยู่ ถ้าเราทำภาวนาเราก็ต้องตั้งใจทำจริงๆเราจะเดินสมถะเราก็เดินสมถะจริงๆจังๆขึ้นมา ให้มันเกิดเป็น ภาวนาตามแบบฉบับของครูบาอาจารย์จริงๆไม่ใช่สักว่าจะทำ คือความตั้งใจความเด็ดขาด ก็อย่างเมื่อวานเนี่ยพูดถึงเรื่องพระนเรศวร ที่ท่านจะได้ชัยชนะของยุทธหัตถี ลองดูที่ว่ามันเกิดมืดฟ้ามัวดินขึ้นมาเกิดโลกัมปนาตแบบนั้นถ้าจิตใจไม่เข้มแข็งจริงๆ ก็ดูอย่างข้าศึก ก็ยังยืนช้างนิ่งอยู่เฉยๆไปไหนไม่ได้มืดไปหมด แต่พอมันสว่างออกมาถึงไปเห็นข้าศึก ยืนล้อมเราอยู่ แล้วบัดนี้ทำยังไงเราก็ต้องวางวาทะของเราเป็นผู้ที่แก้วกล้าสามารถ ไม่ย่อท้อต่อข้าศึก มันจะเกิดอะไรขึ้นมาก็เกิด มันเกิดเป็นวาทะขึ้นมาออกมาชนเดี่ยวช้างกัน นั่น เราได้ชัยชนะ พอเรากล้าประกาศว่าให้มาเดี่ยวช้างกัน คำว่าเดี่ยวช้างก็คือซน กันเองไม่ให้พวกมาร่วม วงด้วย ก็เพราะเราก็อยู่คนเดียวอยู่แล้ว เราก็ต้องประกาศให้มันข่มข้าศึกศัตรูให้ได้ ข้าศึกศัตรู ก็คิดไว้แล้วว่าโอ้เขามาคนเดียวเขากล้าที่จะมาเดี่ยวช้างกับเรา เราจะเดี่ยวหรือไม่เดี่ยว เราจะวิ่งหนีอย่างนี้มันก็ไม่ใช่อีกมันก็ต้องมาสู้กัน แต่ว่าก็คาบค้ามหน่อยๆนะ เพราะว่าเขากล้าที่จะมา ท้าเดี่ยวช้าง ฉะนั้นวิธีการคิด จากรูปแบบต่างๆในทางประวัติศาสตร์แล้วก็เอามาคิดเป็นภาคปฏิบัติของเราได้ อย่างยิงปืนนัดเดียวได้ชัยชนะนั่น อย่างพระนเรศวรยิงปืนข้ามแม่น้ำสะตง กว้างสี่ร้อยเมตร มีปืนพระนเรศวรกระบอกเดียวที่วิ่งยิงข้ามแม่น้ำได้นั่น และติดแม่ทัพฝ่ายตรงข้ามเมืองหงสาวดี ตกคอช้างลงมาตายเลย ยิงปืนนัดเดียว นั่นการเข้าไปทำลายตัวอวิชชาก็เหมือนกัน เมื่อเราทำลายตัวอวิชชาได้แล้วนั่นคือข้าศึกศัตรูทั้งหลายเขาก็แตกทัพหนีนั่นนั่น เพราะเราไปทำลายตัวอวิชชาตัวเดียว ก็คือฆ่าตัวแม่ทัพมันเลย คืออวิชชา เรื่องอื่นไม่ต้องไปสนใจเราไปทำลายตัวอวิชชาตัวเดียว ลูกหลานของมันไม่มีปัญหาเลย ถ้าเราทำลายตัวอวิชชาได้แล้ว เปลี่ยนความไม่รู้ให้เป็นความรู้ขึ้นมาฉะนั้น ที่เรียกว่าวิชาและจรณะนะ ฉะนั้นเอามาเทียบเคียงกับภาคปฏิบัติได้ทั้งนั้น อันนี้ในสมัยปัจจุบันไม่ใช่ในสมัยอดีตในครั้งพุทธกาล ในสมัยร้อยสองร้อยปีมานี้ อย่างยุทธหัตถีนี่ก็ เท่าไหร่ สามร้อยกว่าปีหรือสี่ร้อยปี ฉะนั้นวิธีการคิดในยุคปัจจุบัน เราจะคิดยังไงในยุคปัจจุบันในภาคปฏิบัติ เราไม่ได้มาทำเล่นนะทุกวันนี้ เราเห็นอะไรเป็นการเล่นก็จริงอยู่ แต่จริงจิตใจของเราไม่ได้ เล่นจิตใจของเราแก้วกล้าสามารถ ที่จะทลายภูเขาได้เป็นลูกๆใจของเรา จะกระโดดข้ามมหาสมุทรได้ใจของเรา จะมีอะไรที่มาขวางกั้นจิตใจของเราไม่มีในโลก นั่นเวลาเราทำงาน เวลาเราทำงานเราจะต่อสู้อะไรก็ตามไม่มีอะไรที่จะมาขวางกั้นจิตใจของเราได้ ขึ้นชื่อว่าเราจะทำลายตัวอวิชชาเท่านั้น ดังนั้นเราจะทำสมถกรรมฐานไปก่อน ตั้งเจตนาขึ้นมาที่จะไปทำลายตัวอวิชชา คือผู้ไม่รู้ นั่นคือการทำงาน ถ้าเราจะทำจริงๆจังคืนนี้ก็ได้ผลเลย สู้กันเข้าไปนั่งสู้กันเข้าไปเดินสู้กันเข้าไป มันจะเป็นอะไรก็ให้มันเป็นดูสิ ตายก็ตายอยู่ก็อยู่นะ อย่างสมัยพวกอาตมาอยู่นะ โง่ไม่ได้สนใจ เรื่องการทำความภาคความเพียรเราไม่ได้สนใจ อะไรที่เรายังไม่รู้นี่เราต้องเข้าไปศึกษาเราต้องเข้าไปทำความเข้าใจ เดินจงกรมจนกว่ามันจะรู้ขึ้นมา นั่งสมาธิจนกว่ามันจะรู้ขึ้นมาถ้ามันยังไม่รู้นี่ก็ให้มันรู้ไป ก็อย่างอาตมาไปหลงป่าอยู่ในป่า ถ้าเราหาทางออกไม่ได้ก็คือตายอ่ะ เราต้องหาทางออกด้วยสมาธิภาวนา มันก็ต้องหาทางออกได้ เดินวนมาหาต้นยางที่ ต้นเดียวสามรอบมันก็เมื่อก่อนเราก็เดินมาตรงนี้แต่ทำไม เดินไปแล้วก็ยังวนกลับมาอีกเดินไปแล้วก็ยังต้องกลับวนกลับมาอีก มันเป็นอะไรมันเป็นเพราะแผนที่นี่ หรือเป็นเพราะเข็มทิศถ้างั้นเราก็เผาแผนที่นี้ทิ้งไป แล้วก็ทุบเข็มทิศมาเผาไปด้วยกันนี่ มันจะได้รู้แล้วรู้รอดมัน พอมันมี รอย หมู ลงไปนอน มันยังเปียกๆอยู่ มันเป็นน้ำแฉะๆหมูลงไปนอนโอ้โหหมูตัวนี้ รอยมันเท่ากับรอยวัว ยาวเกือบสามเมตรรอยมันนอนโอ้โห หมูตัวนี้ ก็เลยเอาแผนที่กับเข็มทิศไปเผาตรงนั้นเอาใบไผ่ไปเผามันซะเลย เผาใส่กับไอ้รางหมูนอนนี่นะ ดังนั้นการทำสมาธิภาวนาการปฏิบัติ เราพูดว่าเราก็ทำไปอย่างนั้นแหละ แต่สภาพจิตใจภายใน มันไม่เคยย่อท้อต่อข้าศึกศัตรูต่างๆที่จะเป็นกิเลสพันห้าตัณหาร้อยแปดก็ตามหรือเป็นอะไรก็ตามที่เรายังไม่รู้ไม่เห็นเราก็ต้องทำ ทำสมาธิจนกว่ามันจะเป็นสมาธิ พิจารณาจนกว่ามันจะเข้าใจในการพิจารณา ทำฌานก็จนกว่ามันจะเข้าใจในเรื่องการทำฌาน มันมีอยู่สามแบบนี่เท่านั้นในการทำงาน สมถะวิปัสสนาฌาน เราทำสมถะให้มันแก้วกล้าสามารถก่อน แล้วเราก็ไปพิจารณา พอไปพิจารณาเสร็จแล้วก็ไปทำวิตกวิจารเป็นวิปัสสนาเป็นฌาน ทำปฐมฌานดุติยฌานตติยฌานปัญจมฌาน รูปฌานสี่อากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอกินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะ สัญญาเวทยิตนิโรธนั่น เราไปพักจิตในสัญญาเวทยิตนิโรธ ดับสัญญากับเวทนา เยียวยาร่างกาย ซ่อมแซมร่างกายได้ ถ้าในขณะที่เราไปพักจิตในสัญญาเวทยิตนิโรธ ร่างกายมันก็จะฟื้นตัวขึ้นมา จากการทรมานจากการอะไรต่ออะไรต่างๆ เพราะมันดับสัญญากับเวทนา นะการทำสมาธิภาวนามีแต่ทำเล่นกัน ไม่เห็นคุณค่าของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ไม่เห็นคุณค่าของครูบาอาจารย์ ไม่เห็นคุณค่าแก่ พระศาสนา ถ้าเราเห็นคุณค่าของพระศาสนาเราเห็นคุณค่าของครูบาอาจารย์ เราเชื่อฟังครูบาอาจารย์เท่านั้นไม่ได้เชื่อฟังตัวเอง ทุกวันนี้เอาตัวเองมาเป็นทิฏฐิมาเป็นมานะมาเป็นอาสวะมาเป็นกิเลส เมื่อเอาทิฏฐิมาเป็นตัวตั้งแล้วบัดนี้มันจะไปไหนได้ มันก็มืดก็บอดอยู่อย่างนั้น แต่ถ้าเราไม่เอาทิฏฐิมาเป็นตัวตั้งแล้วเอาคำสอนครูบาอาจารย์มาเป็นตัวตั้งให้ทำเนิน ให้ทำงานแค่นั้น เราก็ทำตามแนวทางของครูบาอาจารย์ ฉะนั้นวิธีการทำสมาธิภาวนาเราต้องยึดรูปแบบของเราขึ้นมา ตั้งรูปแบบของตัวเองขึ้นมา ให้มันเกิดเป็นมรรคเป็นผลขึ้นมาเราไม่ต้องไปกลัวตาย เพราะความตายมันมีอยู่กับทุกคนอยู่แล้ว มันจะตายเมื่อไหร่ก็ตายเป็นเรื่องธรรมดาของการตาย ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกเรื่องใหม่ของสัตว์โลก มันไอออกมาเป็นก้อนๆโอ้